อ่ะทีนี้ไปดูท่าทีของกลุ่มพรรคการเมืองฝั่งขั้วรัฐบาลเดิมนะครับซึ่งหลายๆพรรคเองนะหลายหลายๆพรรคการเมืองเนี่ยก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงจุดยืนเกี่ยวกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่มีกระแสไปกดดันทั้งตัวสสนะครับและก็สวให้มีการยกมือสนับสนุนทางคุณพิธาเรื่องนี้นะครับทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าไม่ได้มีอะไรที่จะฝากไปถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่เวลาและเรื่องนี้ยังมีกระบวนการรออยู่อีกนะครับแล้วก็ย้ำนะครับถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีว่าขอให้เป็นไปตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญที่บัญญัติเอาไว้ครับ
เวลาเขามีกระบวนการอยู่
ฝากไว้ไหมคะสำหรับรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาอยากอยากให้มันเกิดความที่อยากตอนนี้มันมีความเห็นเรื่องสวกับการเลือกนายก
ค่ะ
ส่วน
ด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็ถูกถามถึงจุดยืนของพรรคเช่นเดียวกันนะคะหลังจากที่คุณพิธาเองก็ออกมาอยากจะส่งเสียงสะท้อนไปถึงทุกพรรคการเมืองว่าให้โหวตเรื่องของการเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อผ่าทางตันปิดสวิตช์ของสวค่ะ
โดยทางคุณสุชาติเนี่ยก็บอกนะครับว่าตอบแทนพรรคไม่ได้นะครับส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีนโยบายหรือว่าความคิดที่ตรงกับพรรคก้าวไกลจะให้ไปอยู่รวมกันได้อย่างไรนะครับคุณสุชาติบอกแบบนี้และเรื่องของ สิบสี่ ล้านเสียงที่พรรคก้าวไกลได้มาก็ยังไม่ถึงครึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์การมากดดันสวให้ไปเคารพเสียงประชาชนก็เหมือนเด็กงองแงกินขนมซึ่งแต่ละพรรคก็มีนโยบายและจุดยืนที่ชัดเจนแม้ประชาชนจะเลือกมานะ หนึ่งถึงสอง ล้านเสียงแต่ก็ได้มาเพราะนโยบายของพรรคครับ
เขาต้องเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปบ้างว่า เหมือนเด็กงอแงกินขนมเรียกเรียกกินอมยิ้มอย่างเดียวมันก็ต้องดูความเหตุและผลของแต่ละท่านผู้ใหญ่หลายๆพรรคเขาให้ความสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเขาก็มีจุดยืนแต่ละพรรคมีนโยบายพรรคของเขามีข้อบังคับพรรคของเขา แล้วจะเขาไปแหกข้อบังคับเขาพรรคเขาอย่างไร ใช่ไหมแต่ละพรรคเขามีข้อบังคับเขามีนโยบายพรรคของเขาเขาหาเสียงอย่างเขา ประชาชนเลือกเข้ามาถึงจะล้านเสียงสองล้านเสียงก็เลือกเข้ามาในนโยบายนี้ แล้วจะไปช่วยคนที่มันนโยบายไม่เหมือนกันแล้วจะไปอยู่ยังไงก็เขามีแค่สิบสี่ล้านเสียงแต่คนมาเลือกตั้งกี่สี่สิบล้านเสียงแล้วเกิดผม คนที่เขาเลือกผมมาสี่ล้านเสียง เพราะเขาไม่เอานโยบายทางทางพรรคของคุณพิธา แล้วเกิดผมไม่โหวตคุณพิธาแล้วผมจะกลับบ้านไง ถูกไหมครับต้องคุยความจริงกันนี่สื่อมวลชนก็ต้องอย่าหลงกลเขาดิ สื่อมวลชนก็ต้องให้ข่าวความจริงสะท้อนกระจกให้เขาฟังอย่าให้เขามองว่าเดี๋ยวจะเอา ตรงนั้นออกมาช่วยตรงนี้ตรงนั้นจะออกมากดดัน คุณมีแค่กี่เปอร์เซ็นต์ มีสิบสี่ล้านเสียง ถูกไหมครับคุณก็ไปร่วมจัดตั้งให้ได้แค่นั้นเอง
เราจะพักประเด็นร้อนๆทางการเมืองกันไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนในช่วงของข่าวเศรษฐกิจกันค่ะ